สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง แมตตี้น้อยเดียวนะเฮ้ย ปลากินปลากินปลาปลา กินปลาลูกกินปลาปลาปลากินปลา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  ปลากินปลากับแม่ปลาเบิ่งแม่แตะไฟมันลูก ปลากินข้าวกินข้าวปลาปลากินข้าวปลาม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 าลูกมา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  มากินปลามาลูกมา
ปลา
ปลา อีหลานั่งนี่นั่งนี่อีหลานั่งนี่เออนั่งลง
ปลา
สบายดีป่าลุง
นั่งเจ้าที่
อ่ะนั่งนี่นั่งนี่ยับมาดิ ยับมา อ่ะยับมาดิ
เลี้ยวไปเลย เลี้ยวไป ปลา มีหมูอ่ะ
ตรงกลาง เอาลูกอ่ะ
มี
เก๊เก๊ อย่าเห็ดโนโน่มากินข้าวนี่ มันเป็นอะไรเนาะ ตาสมินเบื้องอัน เบื้องซ้ายพี่น้อง มันจะได้หัวบ่
ไอปลา
มันจะได้หัวอากๆบ่ เจ้าบ่กินข้าวบ่ลูก
ตัวดี เจ้านี่นี่เอส เอส
เกะเกะเกะ เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวนำกัน แซ่บๆ กินข้าวกับปิ้งค่ะ ตำแจ่ว
อิว อิว อี
เก๊เก๊ มันไปหยอกปลาพี่น้อง มันเป็นยังไงวะ มันก็จะเป็นหนาวๆ ร้อย ภาพมาบาดนี้หลังจากปั้นข้าวเช้าออกเดินทางแล้วได้พี่น้องเอ้ย เก็บเครื่องพยายพามขึ้นรถแล้วก็ไปแล้วบาดนี้ลิงเต่งลิงเต่งไปแล้วบาดนี้ ช่วยแป้งเครื่องให้พยายพามพี่น้องเลื่อยเพิ่นนั่นแหละคือเฮาเว้าอยู่ช่องยายเงิ่งนั่นแหละเลื่อยตะกี้แถวนี้ก็บ่มีแปลง มีแต่อยู่ศูนย์บ่อนชื่อมันตะกี้อยู่บ่จักเคยนะบ่
บ่ เขาฝากมาซื้ออยู่ไทย
อ้าวเฮ็ดจังได๋เขาคือไปมีแต่อยู่หันสะบ่อนแปลง
อ่าของศูนย์แต่อันนั้น เขามาแปลงงานพวกอันนี้โดยเฉพาะ
อืม
เครื่องเขามาแต่นั้น
อืม โอ้ จ้าเอ๋คนสวย ปากฉันถึงเหมือนคนตายเลย คนสวย จะคิดแต่ว่าอีกี้ไม่ใช่ว่าลงเขาห้องน้ำน้ำจ้านะ
ได้ไปมันลง มันลงมันยาว
คนเป็นปอดในคอเป็นโจกเนาะ ขนาดคอนะ ขนาดหายใจปกติได้นี่ รอโลกมึงมาแล้วกูหลด สวอยเลยมึงโลด แล้วก็รักสามพี่น้อง สี่สิบโมงนะถ้าเบาใจขับรถอ้อยอ้อย
บ่ญาติมันมีดาน บ่ได้ญาติมันไม่แน่หรอก
สี่สิบโมงยังบ่ได้ฮอดไซอยู่ เพิ่นสิฮอดทางกำไมของข่อยอีกเพิ่นสิไปเลาะหาหานเจ้าจื้อใครอยู่ดีนะที่รถกูเก็บเสียง หายบ่แม่นยังได้พี่น้องหายอยากไปน้ำพออยากลงไปเขาอันนี้ แฮะ เจ้าหนาหนามันแหน่มันพาลูกมันเขาลาย ไม่เห็นห่านแล้วมันก็หายอย่าเขาที่บ้านนี่ ไม่ได้ก็มีหอกมีหาย กูจะเอามันไหวอยู่นี่ใช่บ่ ตกไปน้ำกูเด้อกี่เด้อ <laughs> แล้วยังดูบนนี้นะบนนี้นะเขาจะเต็มรถนะ เขาจะมาแต่เที่ยวเขาจะมาแต่ไทยเนี่ยบนนี้นะเขาจะมาเที่ยวนะ จะมาเที่ยวประเทศเฮานะบนนี้นะ ก็ม่วนเลยเต็มคันรถ หลายคนเป็นตะมวนจ้ะ พอมาพอมาอย่างกาย กี่พิษวังอีก พอซื้อมาให้ลูก อย่า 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 อันนี้นะมันเอากระจกลงแล้วมันสิแหกปากได้บาดนี่ พอมึงมาซ่าเออ กลัวแล้วมันต้องแหกปาก <laughs> ไล่ ขอมาเด้เด้นะ หุย เอากระจกลงแล้วมันก็แหกปากโลด ได้ยังไง ไปไปไปช่วยนะ
เขามาใช่เนาะ
จะมาแต่ไทย ช่วยเลยไปไปไปอุ้ยลีลาอยู่แห่งพระออกมาค่ะมืด
น่าจะเลยไปที่นี่นะซื้อเครื่องจอดเลย
ไปไปไป แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง